พบกับตะภูพาลุยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในคลิปที่ว่า ปลูกขนุน ให้โตเร็ว ลูกดก ช่วง ต้นทุนสูงครับผม เราจะมา แชร์ประสบการณ์ครับผม ยุคต้นทุนสูง ต้นทุนสูง ปลูกยังไง ให้โตให้รัดไวให้โตเร็ว ให้ลูกดก ไป ไปลุยกันเลยครับผม ปลูกขนุนให้รัดเร็ว โตไว ลูกดกนะครับทำยังไงช่วงไหนครับ แบบลดช่วง ที่ลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนช่วงนี้ทำค่าครองชีพมันสูงอะไรก็แพงไปหมด ถ้าเราลงทุนมาเราก็ต้องหาเงินมา support ในการปลูกใช่ไหมแต่เราจะปลูกแบบลดต้นทุนเพื่อให้และและแล้วมันโตไวได้ผลดี รัดไวและลูกดกด้วยนะครับทำยังไงมาชมคลิปครับผม เราก็ก็จะปลูกไปขุดหลุมนะครับ อันดับแรกสำคัญเลยเคล็ดลับเลยครับ ปลูกช่วงหน้าฝนที่มีฝนมรสุม มีฝนนะครับ เราดูกรมอุตุวิทยาเลยว่าฝนมันจะตกสักกี่วันนะครับ เราก็ปลูกช่วงนั้น ปลูกถ้าเกิดเราทำไมถึงปลูกช่วงนี้ คือปลูกช่วงนี้เราจะได้ ลดต้นทุนจากการลดน้ำด้วย น้ำนะครับ เราจะใช้น้ำจากน้ำฝนช่วยลดแทนนะครับ คือน้ำจากน้ำฝนเนี่ยมันจะทำให้รัดไวเป็นไนโตรเจนชั้นดีชั้นเยี่ยมครับ น้ำบ่อน้ำบาดาลสู้ไม่ได้นะครับผมนะครับนี่ครับเคล็ดลับเคล็ดลับที่หนึ่งนะครับ เคล็ดลับที่สองนะครับ การปรุงครับ ปรุงเราใส่แกลบดำลงไปครับขุดหลุมลงไปประมาณสามสิบครับ ดินมีความชื้น ใช้แกลบนะครับแกลบนี้เราเน้นเป็นดินถุงก็ได้นะครับ แกลบเราเพราะในในดินถุงมันจะมีแกลบเยอะนะครับ เราก็คลุกให้เข้ากันนะครับ คลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันนะครับ คลุกคลุกนะ เนี่ยคลุกเข้ากันแล้วนะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับคลุกให้เข้ากันคลุกให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันนะครับ คลุกให้เข้ากันนะฮะคลุกให้เข้ากันเสร็จเราก็กะประมาณกะหลุมของเราว่าต้นของเราจะทำไงเราก็ทำทำทำหลุมไว้ครับผม ทำหลุมไว้นะทำหลุมประมาณสัก สักสักต้นครับที่เราจะลงไปปลูกนะครับนี่ครับ นี่ครับเราทำหลุมไว้ที่ต้นที่เราจะลงไปปลูกนะครับ พอทำหลุมได้แล้วนะครับ เราก็จะนำต้นพันธุ์นะครับ ลงไปในหลุมก่อนเลยครับผม เพื่อวัดระดับครับผม นะฮะ อ่าเคล็ดลับที่สองนะครับ ตามสูตรโบราณเลยครับ หันยอดขนุนไปทางทิศตะวันออกรับแสง แสงแรกครับผม หันยอดนะครับ ยอดนะครับไปทิศตะวันออกนะครับ เราก็หันยอดทางทิศตะวันออกนะครับ ยอด ยอดไหนที่ว่าเราคิดว่าเป็นยอดที่สง่าที่สุดเราหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ อ่า พอเราหันทิศตะวันออกเสร็จแล้วครับ เราก็จะกรีดถุงครับ เราก็จะกรีดถุงนะครับ ก่อนนะครับด้านแรก นะฮะกรีดกรีดถุงเสร็จนะครับ เราก็จะดูรากครับผม ราก นะฮะ ก่อนมาปลูกนะครับ เราไม่ต้องรดน้ำมานะครับ ให้มันแห้งๆหน่อยครับ เพื่อว่าการแกะจากถุงนะครับ มันจะไม่มีการแตกครับ รากจะไม่ สะเทือนนะครับ นะฮะ ฮะ แกะจากถุงเสร็จแล้วนะครับ แกะจากถุงเสร็จแล้วนะครับ เราดูรากขดครับผม ว่ามีไหมครับ มีเราก็ตัดออกเฉือนออกเลยครับ ฮะ เห็นรากขดไหมฮะเราก็ตัดออกเลยครับ โอ้ขดหนาด้วยครับผมรากใหญ่เลยครับผม การกิ่งตัดเลยนะครับเท่านั้นก็ไกลกิ่งตัดนะครับ โอ้โหรากใหญ่มากเลยครับ อือหือฮะ ขนุนนี่มันแก่มากเลยครับมันทาบมา เป็นกิ่งทาบนะครับกิ่งทาบที่แก่จัดมากเกินนะครับ ตะพูก็มาปลูกเพราะว่าเรา เรามีฟาร์มเราปลูกเป็นนะครับ อ่านะฮะ นี่นะครับเราก็มาแชร์กันเนี่ยครับ ขั้นตอนการเลือกกิ่งพันธุ์ก็มีในคลิปนะครับติดตามในคลิปช่องไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube ได้เดี๋ยวหรือว่าใครจะให้ตะพูแนะนำใหม่ก็จะแนะนำได้ครับนี่นะฮะ ครับระดับที่เราว่าเราคิดว่ามันได้แล้วครับเราก็จะกรีดเทปกาวที่เขาทาบออกนะครับเพราะว่า เราจะกบดินลงไปก่อนครับขอโทษทีครับเราจะกบดินไปก่อนนะครับผม เพื่อว่าการลากสะเทือนนะฮะ การดินมันสะเทือนตอนที่เรากรีดนี่นะ แต่แต่นี่คือสูตรของตะพูนะครับ อ่า เราเมื่อเรา เรากบเสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ กรีดนะฮะ เราก็จะกรีดนี่ครับเทปกาวที่เขาทาบมานะครับออกนะครับ นะ กรีดกันเลยครับ เพราะเรา เราเราเรามองด้วยสถานการณ์แล้วว่ามันมันมันติดแล้วมันรัดแล้วแล้วลากมันเดินลากลากได้งามแล้วผม ถึงยอดจะไม่สวยนะครับ แต่เรามีเคล็ดลับการเลือกกิ่งขนุนมือใหม่ด้วยนะครับ ติดตามชมคลิปนะครับ ครับผม นี่ฮะ นี่ฮะพอเรากรีดเสร็จแล้วนะครับเราก็มือ อุ้มอุ้มโคนหน่อยครับผม อุ้มโคนเพื่ออุ้มระดับเพื่อว่าเพื่อรองรับน้ำฝนครับ อ่าประมาณนี้เราไม่ต้องแน่นเกินครับ อุ้มนะครับอันนี้ฝนมันก็จะตกอยู่ใช่ไหมเราก็จะเปิดไปอย่างนี้เลยครับผมเพราะเป็นช่วงฝนตกอยู่แล้วเราก็คอยมาดูครับ หลังจากเจ็ดวันถ้าเกิดฝนมันทิ้งช่วงเราก็มาเราก็คุมนะคุม คลุมด้วยหญ้าแห้งหรือว่าฟางหรือใบกล้วยก็ได้นะครับ คลุมเสร็จนะครับ เราก็รดน้ำนะครับ ตามอัตภาพครับ นี่ครับ ทำไมถึงเป็นการปลูกขนุนลดต้นทุนแล้วโตไวครับคือหน้าฝนเนี่ยฝนมันจะตกสม่ำเสมอนะครับแล้วมันก็จะมีฝนตก เราดูแล้วว่าฝนมันจะตกเราก็ปลูกช่วงนั้นครับ เพื่อว่าดินแล้วก็ดินมีความชื้นหกสิบขึ้นไปนะครับ แล้วมันจะเป็นการทำให้รากเดินไวเดินดีแตกเร็วนะครับ แล้วก็เราก็ไม่ต้องปลูกขนุนใหม่ๆ ถ้าเกิดเราไม่รดน้ำมันก็อาจจะตาย แต่ถ้าเกิดเราปลูกช่วงหน้าฝนเนี่ยมันมีโอกาสตายมีน้อยครับ โอกาสโอโอกาสตายมีน้อยนะครับ มันก็เป็นการที่ทำให้มันจะได้รับน้ำฝนจาก น้ำฝนธรรมชาติคือไนโตรเจนนะครับ ได้สมบูรณ์แล้วก็ แตกไวภายในเจ็ดวันเนี่ยมันก็จะเริ่มแตกพีๆขึ้นมาแล้วมันจะเห็นผลไว เพราะอากาศมันจะจะจะได้ความเจริญเติบโตของรากการแล้วก็การหั่นยอดตามโบราณก็คือหั่นไปทางที่ตะวันออกเพื่อให้มันสังเคราะห์แสงนะครับ มันจะสังเคราะห์แสงได้ไวรากจะเดินดีนะครับผม ก็เป็นมันก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ก็มาแชร์กันครับสำหรับมือใหม่เพื่อช่วงที่ว่ามันวิกฤตเศรษฐกิจ ของข้าวยากหมากแพงครับ ทุกอย่างมันต้นทุนมันสูงครับ เราก็มาแชร์การปลูกขนุนช่วงที่มัน ปลูกขนุนโดยที่เราขนุนมันปลูกได้ทุกหน้าครับ แต่ว่าเรามาแชร์การปลูกขนุน ช่วง ต้นทุนแพงครับ เราทำยังไง เราจะปลูกยังไง ให้เราลดต้นทุน ลดการลดใช้แรงลด ลดใช้แรงเราลดแล้วมันจะโตไวรัดไวนะครับ ในนี้คลิปนี้ก็พอประมาณนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตะภูพาลุยพาทำนะครับในช่องไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube นะครับเทคนิคปลูกขนุนให้โตไวรัดเร็วในยุคของแพงครับผม